มิงฟูผู้ตรวจศพหูฟื้นแล้ว
ข้าจะไปดูหน่อย ไป ขอบคุณคุณหนูเฉามาก
นี่
นี่ข้ารอตั้งนานนะมาได้สักทีนะท่านดูของพวกนี้สิวาดไม่หยุดเลยอะไรก็ไม่รู้ปากพึมพำตลอดไม่รู้ว่าพูดอะไรอยู่
มันนี่แหละในที่สุดข้าก็วาดถูกแล้วมันเนี่ยมันเนี่ยเผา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 ต้องเผาให้หมดเผาให้หมด
ศพของหลี่เถา จะเป็นคนเผาเหรอ
เผาให้หมด อย่าให้เหลือจะปล่อยให้มันมาทำลายโลกมนุษย์ไม่ได้เผาเผามัน
ใครจะทำร้ายโลกมนุษย์
มัน มัดใจ กัดคน กัดจนเละหมด น่ากลัวกว่าวัณโรคซะอีก เผา เผา เผาเผา เผาเผาช่วยด้วยยังดีที่เขาเผาไปแล้ว
รอยผื่นแดงบนตัวหลี่เถาเป็นโรคที่เกิดจากการถูกหมัดทรายกัด ไม่ได้ถูกพิษแต่อย่างใด
ใช่ ไม่มีเวลาแล้ว ข้ารอความยุติธรรมของเจ้าไม่ไหวแล้ว
เขาเคยบอกกับข้าว่ากำลังเขียนหนังสือสั่งเสียให้ข้าฉบับหนึ่งเพลานั้นข้ายังคิดว่าเขากำลังล้อเล่น
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสังหารฆาตกรได้ก็พอ
ตีหมิงฝู ผู้ตรวจการหลี่เข้าบุกศาลาสีชาติหาตัวชิวเย่เจอแล้วแม่นางปี้อี้เชิญให้ท่านรีบไปขอรับ
ผู้ตรวจการลี
ข้าจะฆ่าเจ้า
ช้าก่อน
หยุดนะ ตีหมิงฝู เจ้าคิดจะหยุดข้าเหรอ
ชิวเย่ นางไม่ใช่ฆาตกรนะ
หญิงสาวผู้นี้มายั่วยวนลูกชายข้า เล่นกับความรู้สึกของลูกชายข้า เอาความสาวมายั่วยวนลูกข้า เพื่อยกข้าตัวให้สูงขึ้นแต่ไม่คิดเลยว่ามันจะฆ่าลูกข้าวันเนี้ยข้าจะฆ่านางซะ
แม่นางชิวเย่ เจ้ารู้หรือไม่ หลี่เถา ฆ่าตัวตายจริงๆแล้วเขา ก็ฆ่าตัวตายเพื่อเจ้าด้วยซ้ำนะ
โกหก เจ้าพูดโกหก เพื่อล้างมลทินให้ผู้หญิงคนนี้ถึงก็ยอมใส่ร้ายลูกข้าเฉลอ
ท่านลี ข้า ขอใช้ชีวิตข้าเป็นประกัน หลี่เถาลูกชายท่าน เขาเป็นคนฆ่าตัวตายจริงๆ
เหลวไหลพูดเหลวไหล เหตุใดลูกข้าต้องฆ่าตัวตายด้วยทำไมต้องฆ่าตัวตายอนาคตเขายาวไกลเขาเพิ่งจะอายุยี่สิบห้าจะฆ่าตัวตายเพื่อนางผู้หญิงสำคัญคนนี้ได้ยังไงกัน
เพราะเขาก็เหมือนกับท่านไง เป็นโรคที่รักษาไม่หาย
เฮ้ย ฮะ โอ้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไสหัวออกไปเลยข้าไม่มีลูกชายอย่างเจ้าไป
ท่านพ่อ
พอข้ารู้ว่าข้าเป็นวัณโรคข้าก็ไล่เขามาที่หลานฟาง ข้าจะให้เขาติดวัณโรคจะฆ่าได้ยังไงกัน
เพราะแท้จริงแล้วหลี่เถาไม่ได้ติดวัณโรค ท่านเองก็เช่นกัน ท่านหลี่ โรคที่ท่านทั้งสองเป็น ล้วนเกิดจากหมัดทรายทั้งสิ้น
หมัดทรายเหรอจริงเหรอ
หมัดทราย มีพิษร้าย
ไม่ใช่วัณโรคเหรอ
เมื่อมนุษย์ถูกกัดแล้วจะเกิดโรคได้ เริ่มแรกจะคัน ต่อมา ก็เน่าไปทั้งตัว จนเห็นกระดูก ผู้ป่วย จะต้องทรมานจากความเจ็บปวด ที่ไม่สิ้นสุด จนวันตาย อีกทั้ง ไร้ยารักษา ท่านยังจำ ดอกไม้ที่ท่านปลูกได้หรือไม่ ก็เพราะดอกวี่จินนั่นแหละ เรียกให้หมัดทรายมา แม้ว่าคุณชายหลี่ จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคอะไร แต่เขารู้ว่า ร่างกายของตนเอง เกิดปัญหาใหญ่ขึ้น ดังนั้น จู่ๆเขาถึงได้มีท่าทีต่อเจ้าเปลี่ยนไป จงใจต่อว่า จงใจทอดทิ้ง
คุณชาย
ออกไป จะออกไป
คุณชาย
ออกไปซะ
เอ๊ะ คุณชาย
เขาไม่อยากให้คนที่เขารัก พัวพันกับเขาอีกต่อไป
คุณชาย
เจ้าอย่าเข้ามา
คุณชาย
อย่าเข้ามานะ
เจ้าเคยบอกกับข้าว่า ในตอนแรก ที่หลี่เถาเข้ามาอยู่ในศาลาสีชาติเจ้านำของว่างมาให้เขา ผู้เจ้าสองคน หลงรักกันยามแรกพบ ผู้ชายหลี่ สุภาพและสง่างามชอบช่วยเหลือผู้คน ดีไปหมดทุกสิ่ง เจ้ากับเขา เมื่อรู้จักกันนานวันจึงค่อยๆเกิดเป็นความรัก จนกระทั่งวันนั้น ในที่สุดเขาก็สารภาพรักกับเจ้าขอเจ้าแต่งงาน ท่านหลี่ เรื่องทั้งหมดนี้ พวกนางล้วนสามารถเป็นพยานได้
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
แม่นางชิวเย่ ที่เจ้าปฏิเสธเขา เพราะเจ้าเห็นความเลวร้ายของมนุษย์มาตั้งแต่เด็ก เจ้าไม่เชื่อว่า โลกใบนี้ จะมีเรื่องที่ดีงามเช่นนี้เกิดขึ้นกับตนเองได้ เจ้าหวาดกลัว เจ้ากลัวว่า เรื่องทั้งหมดนี้ จะไม่ใช่เรื่องจริง เจ้าไม่กล้าที่จะเชื่อดังนั้น เจ้าจึงถอยร่น ชิวเย่ ข้าเชื่อเจ้า หลี่เถา เขียนจดหมายสั่งเสียไว้จริงๆบางทีเขาอาจไม่เข้าใจว่า เหตุใดเจ้าจึงถอยร่นไป แต่ที่เขารักเจ้า คือเรื่องจริง อย่าถือโทษโกรธเคืองทุกสิ่งที่ต่อมาเขาทำกับเจ้า นั่นต้อง ไม่ใช่เจตนาที่แท้จริงของเขาแน่นอน แม้ห่างกันเพียงทางช้างเผือก แต่กลับทำได้เพียงมองกัน น่าเสียดาย ที่ข้าเองก็ตามหาจดหมายสั่งเสียนั้นไม่เจอ บางที อาจเป็นอย่างที่เจ้าว่า จดหมายสั่งเสียฉบับนั้น มันอาจจะ ถูกลมพัดไป ก็เป็นได้
เขาเขียนหนังสือสั่งเสียให้ข้าจริงๆ
ท่านหลี คนที่ทำให้คุณชายหลี่เถาตายก็คือตัวท่านเอง มิใช่ชิวเย่
แม่นางจิวเย่ ข้าละอายใจนัก ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษ แทนลูกชายข้าด้วย ตี๋เหรินเจี๋ย ท่านตี ขอบคุณที่ท่านสืบทุกอย่างจนกระจ่าง ข้ามันไม่ได้เรื่อง ขอบคุณที่ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยแม่นางจิวเย่ไว้ได้ และช่วยทำตามความปรารถนาของลูกชายข้า ข้าขอบคุณยิ่งนัก ช่างเป็นเด็กสาวที่งดงามนัก มีหน้าล่ะลูกชายข้า เขาถึงได้ชอบเจ้ามา ข้าไม่มีสิ่งใดชดเชย หากชาติหน้ามีจริง ข้าต้องตอบแทนเจ้าอย่างดีหมิงฝู ให้ข้าได้จากไปอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยเถิด
นายท่าน นายท่าน
ฉันขยันหน่อย มา ยกให้มันมีแรงหน่อยสิ
ทหารคุ้มกันเมืองอยู่นี่แล้วพวกโจรจะไม่จับกุมซะ
ไปไหน อืม จะหนีไปไหนเออ นี่
หลานฟาง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณที่เมตตา
ขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่อยค่อย
กัน
ค่อย
มาส่งมา
ช่วยกัน
ส่งมาส่งมา
ช่วยกันหน่อยช่วยหน่อย
ทางนี้ รับนะ
ส่งมาให้ช่วย
ระวังด้วย
ระวังด้วยนะระวังด้วย
คนละไม้คนละมือเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นั่นแหละดีมาก
เดี๋ยวเข้า มาจ้า
ผักกาดขาวจ้าผักกาดขาว
เจ้าซื้อสิ่งนี้มาจากที่ใดเหรอ
ขาวด้วยนะจ๊ะ
ใช่งดงามมากเอ๊ะพาพวกเราไปดูหน่อยสิ
มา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 หวยจ้าเต้าหวย
ไม่จ้าผัก
ไหนดูสิ
กินแล้วหายเหนื่อยจ้า
ขาหมูตุ๋นไหมจ้าขาหมูตุ๋นจ้า เงียบเงียบ
เลยจ้าหิวไหมจ้าซาลาเปาจ้า
สดชื่นมีพละกำลังจ้า
ทางนี้จ้า
ขาหมูตุ๋นจ้า ขาหมูตุ๋นยาจีน
ก็มีนะจ๊ะเต้าหู้
กลับบ้านดีกว่า
ผู้ที่อยู่ในศาลคือใคร
อ๋อข้าน้อยหานยงหนาน อาศัยอยู่ชานเมืองตะวันออกของหลานฟาง เจ้าของเหมืองเงินราชสกหลินเต๋อปีเกิงอินเดือนสิบซึ่งก็คือวันก่อนข้าอยู่ที่บ้านดื่มฉลองกับเหล่าสหายเพื่อเพิ่มความสนุกสนานจึงเสพสุขกับนางคณิกาจำนวนหนึ่งใครจะไปรู้กลับมีคนชั่วไปฟ้องว่าข้าข่มขืนข้าถูกใส่ร้ายนะขอรับ
เสพสุขกับนางคณิกาแหละ
อืม
เจ้าว่างรุยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เป็นผู้ใหญ่ มารดานางจินคอยช่วยรับใช้อยู่ที่จวนของเจ้าจัดงานเลี้ยงในจวนแรงงานคนไม่พอนางจินเลยเรียกบุตรี มาช่วยงานที่จวนของเจ้า พวกเจ้าไม่คิดหน้าคิดหลังหลังร่ำสุราก็กระทำชำเราบุตรีของนาง หานยงนั้น
ฮะอ๋อขอรับ
ใช่หรือไม่ใช่
หมิงฟูที่นี่ไม่ใช่เมืองหลวงที่หลานฟางมีเด็กหญิงมากมายเกิดมาก็ถูกทอดทิ้งแล้ว ปล่อยให้นางหิวตายอยู่ในที่กันดารเหรอควรจะฉวยโอกาสตอนที่นางยังอ่อนเยาว์งดงามหาสามีที่เหมาะสมสักคนหนึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่านะ
ไร้สาระ ตามกฎหมายของราชวงศ์ถังหากไม่สมยอม ก็คือการกระทำชำเรา
แล้วจะแยกแยะได้ยังไงว่าเด็กสมยอมหรือไม่เด็กหญิงนางนี้ก็ไม่อาจจะมาแถลงไขได้แต่ว่าแม่ของนางยินยอมเองนะขอรับหมิงฟูข้าจ่ายเงินให้กับพวกนางไม่ได้ขาดแม้แต่อีแปะเดียวนางจิน เจ้าก็รับเงินไปแล้วเนี่ยแล้วจะยอมมาเอาเรื่องข้าได้ยังไง
ข้าไม่ได้รับเงินของท่าน
แต่หมิงฟูข้ามีหลักฐานนะ นี่ นี่คือหนังสือการซื้อขายนะขอรับในนี้มีลายนิ้วมือของนางจินด้วย
เอาไปให้นางจิน ลายนิ้วมือบนหนังสือซื้อขายนี้ จะเป็นคนประทับเองหรือไม่
ใต้เท้าข้า ข้าไม่รู้หนังสือ
เจ้าคนชั่วช้าสามานนางจินไม่รู้หนังสือชัดๆแล้วนางจะรู้ได้ยังไงว่าประทับตราหนังสืออะไรลงไป เฉียวไท หาเบาะแส ในบ้านของนางจินเจอไหม
เรียนหมิงฟู ในบ้านของนางจิน มีเงินสามพันจริงๆขอรับ
ไม่มีนะเจ้าค่ะใต้เท้าไม่มี
อานี่หมิงฟูหากว่าท่านอยากรู้ว่าคืนวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็เขาบอกได้แต่เฮ้ยอยู่ในศาลน่ะเขาบอกท่านได้แค่นิดหน่อยนะที่เมืองหลวงมีสิ่งที่เรียกว่าผงห้าศิลาหลังจากที่ทานเข้าไปแล้วจะสนุกขึ้นเป็นเท่าตัว ราวกับอยู่ในแดนสวรรค์ ความรู้สึกเช่นนั้นน่ะนะ ข้าไม่อาจจะอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้หรอกขอรับ หากว่าหมิงฟูไม่รังเกียจอีกสองสามวันข้าจะเรียก
บังอาจ
มาหลง
โอ้ยไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เจตนาชนโอ้โหนี่หมิงฟูหมิงฟู ท่านจับข้ามาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ เป็นเวลาสิบสองชั่วยามแล้วนะพระราชกฤษฎีกาแห่งราชวงศ์ถังข้าก็พอจะรู้อยู่บ้างละ ถ้าหากว่าท่านไม่อาจจะตัดสินโทษได้ เวลาในการจับกุมมากที่สุดห้ามเกินสิบสองชั่วยามเฮ้ยหมิงฟู ตั้งแต่ที่ท่านขึ้นรับตำแหน่งก็คอยส่งเสริมพระราชกฤษฎีกาแห่งราชวงศ์ถังมาตลอด ไม่ควรจะให้คำพูดเพียงคำเดียวของนางจินมาทำลายกฎระเบียบของท่านได้นะขอรับหืมจริงป่ะ
ยงนานแซ่หาน คดีกระทำชำเราสตรีวัยเยาว์ เพราะ หลักฐานไม่เพียงพอ เลือกวันตัดสินใหม่ หานยงนาน ได้รับการประกันตัว ในช่วงเวลานี้ ห้ามเจ้าออกจากอำเภอหลานฟางแม้แต่ก้าวเดียว เลิกศาล
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ทำไมพ้นโทษเร็วแบบนี้ล่ะ
ที่ว่าการอำเภอหลานฟาง
คนชั่วแบบนี้
ชั่วทำ
พ้นโทษเร็วแบบนี้ได้ยังไง
คุณนางก็ต้องปกป้องกันเอง
ทำ
นั่นสิ
ทำกับผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไง
มันเป็นคนแบบ
ชั่ว
นี้แล้ว
หน้าลอยตา
นั่นมันทำพื้นสกปรกมันถุยน้ำลายในที่สาธารณะ
ก็ไปเช็ดสิ
ควรจะจับมันนะ
หานยงนาน ข้าจะฆ่าเจ้า
เจ้าคิดทำอะไรฮะมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันสิหมิงฟูจะช่วยจัดการให้เจ้าเอง
ว่าง
ข้าคือว่างตงพี่ชายของเสียวรุยเขาเป็นคนทำร้ายน้องหญิงข้าข้าจะปล่อยเขาไปไม่ได้
ปล่อยไปไม่ได้
ปล่อยเขาไปไม่ได้
คนเลว
เร็วๆ
ข้ามีความผิดอะไร
คนแบบนั้น
พวกเจ้าตะโกนบ้าบออะไรกัน ข้ายังไม่ได้ถูกตัดสินว่าผิด พวกเจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครอะโวยวายอะไรกัน นี่หมิงฟูมีคนลอบทำร้ายข้ากับวันแสกๆ
ปล่อยนะ
ท่านจะปล่อยให้คนร้ายหนีไปง่ายๆไม่ได้หรอกนะ
ลอยหน้าลอยตา
หน้าคนร้ายดูดีกว่าหน้ามันอีก
หมิงฟูท่านต้องจัดการให้พวกเรานะ แก้แค้นให้น้องหญิงข้า
เด็กคนนี้ทำร้ายคนต่อหน้าธารกำนัน เอาตัวไปขัง
หมิงฟู
แบบนี้
จะเป็นหมิงฟูภาษาอะไร
โหยืนอึ้งอยู่ทำไมเอาตัวไปสิ
คือขุนนางสารเลวขุนนางสารเลว
อะไรไป
คนชั่วไม่ได้รับการลงโทษไร้ความยุติธรรมขุนนางสารเลวขุนนางสารเลว
นางเลว
ขุนนางสารเลว
นางสารเลว
หมิงฟู ตั้งแต่เด็กข้าก็โตมาที่ฉางอันยังไงสักข้ากับท่านคุยกันก็พอที่จะรู้เรื่องกันอยู่ไม่เหมือนคนงี่เง่าพวกนี้หากว่าท่านไม่รังเกียจเชิญไปที่จวนของข้าพูดคุยกันแล้วดื่มด้วยกันสักจอกท่านว่าดีไหมล่ะ
กฎหมาย
ขอตัวก่อน
เนี่ยนะ
ไอ้คนชั่ว
ชั่ว
คนแล้ว
ไม่ยุติธรรมเลย ไม่ยุติธรรม คนแล้วกันหมดนั่นแหละ ไปเชื่อคนชั่วหมดหมิงฟูหมิงฟูหมิงฟูท่านปล่อยหานหยงนานไปแล้วท่านยังขังพี่ชายของเสียวรุยอีกนี่มันนี่มันไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดีชัดๆ
ฟูไม่ได้ปล่อยเขาไปแค่ยังไม่มีเหตุผลจะคุมตัวเอาไว้
ตอนนี้เรารักษากฎหมายขนาดนั้นไหวได้ยังไงสถานการณ์ที่บ้านพวกเสียวรุยเป็นยังไงพวกท่านก็เห็นกันแล้วนางยังน่าอนาถไม่พอเหรอ
แล้วเมื่อครู่ทำไมเจ้าต้องบังมีดแทนเขาด้วยล่ะ เพราะเจ้าคือข้าราชสำนัก เจ้ารู้ว่า ต้องเอากฎหมายเป็นที่ตั้ง ข้าเคยบอกแล้วว่า ข้าจะสร้างแบบอย่างแห่งกฎหมายขึ้นที่หลานฟาง ไม่ว่าใครไม่ว่าเมื่อใด ก็ห้ามเอาอารมณ์ไว้เหนือกฎหมายอย่างเด็ดขาด ลงมือทำร้ายคนกลางวันแสกๆว่างตรง ควรถูกขังตามกฎหมาย หลักฐานไม่เพียงพอ หานยงหนานควรถูกปล่อยตัวตามกฎหมาย เจ้าฟังเข้าใจหรือไม่
ข้าเถียงท่านไม่ชนะหรอก หลายปีมานี้ที่ติดตามท่านข้าไม่เคยเห็นท่านขี้ขลาดขนาดนี้มาก่อน
เออนี่เดี๋ยว
เจ้าเองก็มีอะไรจะพูดงั้นเลย
ไม่มี
เจ้ามากับข้ามา
เอาบันทึกคดีทั้งหมดในคดีของหานยงหนานมาให้ข้า
พ่อบ้านหง ให้คนเอาชาใหม่ในปีนี้กลับมาจากลั่วหยาง ข้าจะไปต้มมาให้
คนนี้คืออินกังจากชงซ่าน ไอ้หมอเนี่ยสัมสนมีชื่อมากในหลานฟาง หลอกลวงทำร้ายผู้หญิงที่มีผัวแล้วหรือยังไม่มีก็ตาม เมื่อหลายวันก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งแขวนคอตายเพราะลักลอบเป็นชู้กับมันแล้วตั้งท้องเจ้าดูสิเพิ่งจะมาเจอศพที่นอกเมืองเมื่อวันนี้เอง
คดีจ้างวานฆ่าอีกแล้ว
เดือนนี้ศพที่สามแล้วนะ
จะต้องเป็นพ่อแม่หญิงสาวที่แขวนคอไม่ก็ทางบ้านสามีเป็นคนทำหน้าคนร้ายที่เขาจ้างวาน จับตัวมาถามก็รู้แล้ว
ไม่มีทั้งพยานและหลักฐาน จะไปยืนยันว่ามีการจ้างวานฆ่าไม่ได้จะไปโทษใครทรงเดชก็ไม่ได้
ท่านดูสิ ง่ายๆแค่นี้ก็ล้างแค้นได้แล้ว ดังนั้นผู้คนตอนนี้เลยยินยอมจะใช้เงินนิดหน่อยหาคนมาชำระแค้นให้ แต่ว่าคนตายพวกนี้ก็ไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์
และไอ้คนที่มันฆ่าคนนี่มันคือใครกันนะ ดูวิธีในการฆ่าของมันและช่ำชองอำมหิตมาก เหมือนเป็นฝีมือของคนคนเดียวกันเลย ว่าไหม
ถ้าหมิงฝูเอาคนร้ายพวกนี้แล้วก็คนสารเลวอย่างหานหยงหนานเข้ากระบวนการยุติธรรมได้หลานฟางของเราก็คงไร้ความอยุติธรรมแล้วก็คงไม่มีความทุกข์อีกต่อไป
ไม่มีความอยุติธรรมไม่มีความทุกข์ระทมอีกต่อไป นั่นน่ะคือแดนสุขาวดีไม่ใช่หลานฟาง พวกเราต่างก็เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ต้องมีความเห็นแก่ตัว ไม่ว่ากฎหมายหรืออะไรก็ตามมนุษย์เป็นคนกำหนดขึ้นมา มันจะสมบูรณ์แบบได้ยังไง
ลุงหงข้าไม่เข้าใจในเมื่อท่านบอกว่าพระราชกฤษฎีกามนุษย์เป็นคนกำหนดขึ้นมาอย่างนั้นหมิงฟูทำไมถึงรักษาพระราชกฤษฎีกาอย่างเคร่งครัดนักเล่า
ความยืนหยัดของเขาย่อมมีเหตุผลของเขาเองเราแค่ให้ความร่วมมือก็พอ เรื่องของเฉียนห้าวกับเฮยเยี่ยน เจ้าไปสืบมาได้ความว่ายังไง
นอกจากเฉียนห้าวแล้วเฮยเยี่ยนพรรคพยัคฆ์ทมิฬไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่คนสนิทของเขาก็ไม่เคยเห็นเฉียนห้าวติดต่อกับใครรู้สึกว่าพรรคพยัคฆ์ทมิฬนี้รับใช้แค่พวกตัวเองเท่านั้น เป็นไปได้หรือไม่ว่าแต่ก่อนเฉียนห้าวจะเป็นเฮยเยี่ยนพอเฮยเยี่ยนยุบตัวลงเขาเลยทำพรรคเอง
เป็นอันว่าคนร้ายลอยนวลหลุดไปได้เรามาที่นี่เกินครึ่งปีแล้ว นอกจากตราประทับของเขาเราก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย